อย่าให้การหาที่จอดรถเป็นอุปสรรคในการกินของอร่อยๆ ช่วงเทศกาลนี้หาที่จอดรถยากกันใช่ไหมคะ
ตอนนี้ทาง Phuket smart bus
เขาให้บริการฟรีในเส้นทางรอบเมืองเก่า หรือเรียกว่าเส้นทางดราก้อนไลน์เขาจะให้บริการตั้งแต่
ซึ่งเขา
10 โมงถึง 3 ทุ่มค่ะ ส่วนเส้นทางที่ผ่านก็จะเป็นบริเวณรอบๆของเมืองเก่าภูเก็ตค่ะ และก็จะผ่านจุดสำคัญสำคัญด้วยนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถสแกน QR code นี้ได้เลย แล้วก็มาต่อที่ไฮไลท์ของเราเลยดีกว่าค่ะเช่นถ้าเราจะไปศาลเจ้าบางเหนียว
อย่าง
เราก็ลงที่สถานีแมคโดนัลล์แล้วเดินต่อไปอีกนิดเดียวก็ถึงแล้ว หรือถ้าเราจะไปศาลเจ้าจุยตุย เราก็ลงที่สถานีภูเก็ตทีคนี้ได้เลย หรือจะนั่งตรงมาอีกหน่อย มาลงที่พิพิธภัณฑ์ภูเก็ตไทหัว
แต่ต้องรีบเดินกันหน่อยนะคะ เพราะว่ามันจะมีรถเข้ามาแบบนี้ แล้วเราก็เดินตรงเข้าไปในซอย และเลี้ยวขวาออกมานิดเดียวก็จะเจอแล้วล่ะค่ะ ไปแล้วไปดูบรรยากาศข้างในกันว่าจะมีอะไรน่ากินบ้าง อันนี้เขาจะเรียกว่าขนมไชเท้าโก้ยนะคะ หรือขนมผักกาด หรือขนมหัวไชเท้านั่นเองค่ะ
อะไรดีครับหมูทอดไหมครับ
อ๋อ หลังจากที่อิ่มบุญอิ่มท้องกันแล้วนะคะ เราก็จะมาขึ้นรถที่เดิมค่ะ ที่หน้าภูเก็ตทีค บอกเลยว่า Phuket smart bus เขาทำถึงจริงๆ ช่วงนี้เขายังให้ขึ้นฟรี ทุกคนสามารถไปลองขึ้นดูได้นะคะ แล้วรถเขาก็จะออกทุกๆ 15 นาที รอไม่นานเลย
และอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ